ช่วงนี้ ทุเรียนปลูกใหม่ในภาคอีสาน จะมีสภาพแบบนี้เยอะหน่อยนะครับ ก็คือใบเหลือง เหลืองก็คือเหลืองเหลืองทั้งเหลืองทั้งใบนะครับ เหลืองทั้งใบแต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้เหลืองซีด ก็คือออกลักษณะใบไม่เขียวนะครับ หรือว่าอาจจะมี ลาใบจุดร่วมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะครับ ท่านจะเห็นมันจะจะมีต้นทุเรียนที่เป็นลาใบจุดด้วย ช่วงนี้ในภาคอีสานนะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับ จะมีสภาพแบบนี้เยอะหน่อย ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวล เนื่องจากสภาพอากาศ ร้อน ร้อนมากนะครับ ในตอนกลางวันแล้วก็ ตอนเช้าอาจจะมีน้ำหมอกในบางพื้นที่นะครับ มีหมอกมีอากาศหนาวในบางพื้นที่ ตอนบ่ายมา ร้อนมาก ก็คือทุเรียนเขาปลูกใหม่เขายังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เขายังมีความ ต้านทานสภาพอากาศแปรปรวน ยัง ยังไม่ดีนะครับ ยังยังยังได้ไม่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนเช้าๆเนี่ยมีน้ำหมอกหรือว่า มีอากาศหนาวตอนบ่ายแดดแรง อันนี้จะมีลา ใบจุดร่วมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปต่อ รูปต่อคลิปต่อไปนะครับ จะมีร่วมลาใบจุดผมถ่ายมาให้ดูในสวนผม สวนผมสภาพตอนนี้นะครับ โอ้โหรกมาก รกจนไอ มีคนขี่รถผ่านหน้าสวน เขาบอก เขาถามว่าจะให้มาตัดหญ้าให้ไหม อย่าทำเหมือนผมนะครับ โอเวอร์โหลดจริงๆครับผมวิ่งวิ่งวนอยู่ตรงนี้โอ้โหไม่ไหวจริงๆครับ ช่วงหน้าฝนนี้ไม่ไหวจริงๆ ตัดหญ้าไม่ไหวจริงๆครับไอ้นี่มายาลาบนะครับ มายาลาบล้วนๆกำลังจะเคลียร์สภาพแล้วครับ จะเข้า หน้าหนาวแล้วผมจะเคลียร์สภาพเอาผมสรุปให้นะครับ ทุเรียนปลูกใหม่ในภาคอีสานนะครับ ซึ่งช่วงนี้จะมีสภาพอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ในตอนกลางวันและก็ตอนบ่ายนะครับ ทุเรียนจะมีอาการใบเหลืองหน่อยนะครับ ที่เป็นทุเรียนปลูกใหม่เพราะว่ายังไม่สามารถต้านทานสภาพอากาศแปรปรวนได้เยอะนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ในเขตไหนที่ตอนเช้ามีน้ำหมอกนะครับ มีน้ำหมอกลงแล้วก็อากาศหนาว ตอนบ่ายร้อนจัดนะครับ จะมีราใบจุดเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวล เป็นธรรมดาของเกษตรสไตล์ผมนะครับ ที่ผมบอกว่าผมไม่พรางแสงนะครับ ผมไม่ผมไม่ทำพรางแสงให้เขา แล้วก็ไม่ได้ทำร่มเงาอะไรให้เขาก็คือ อยากให้เขาสู้แดดสู้อะไรบ้างเนาะ ก็จะมีสภาพนี้ครับ แต่ว่าถ้าท่านต้องการ ช่วยเขาบ้าง ทำให้เขาสามารถสู้สภาพอากาศที่แปรปรวนได้บ้าง ร้อนจัดหรือว่าหนาวจัดได้บ้างนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ครับ ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอกนะครับ หมักหน่อยก็ดีครับ จะได้ ปลอดภัยหน่อย ทุเรียนหมัก ปุ๋ยหมักนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ร้อนๆแบบนี้ก็ไม่ได้มีความเสี่ยงเรื่องไฟทอปธอร่าหรอกครับเป็นห่วงแต่ตอนเช้าที่มีน้ำหมอกนะครับ ก็ป้องกันไว้ยังไม่ใส่ปุ๋ย มูลสัตว์สดนะครับ ในปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับจะมีธาตุอาหารรองเสริมครบนะครับโดยเฉพาะสังกะสีนะครับ ธาตุสังกะสีจะช่วยให้เขาต้านทานสภาพอากาศ แปรปรวนนะครับหรือสภาพอากาศสุดขั้วได้ร้อนจัดหนาวจัดได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าใบที่เหลืองไปแล้วเนี่ยก็อาจจะกลับมาเขียวได้บ้างแต่ว่าไม่ถึงกับ ไม่ไม่ถึงกับดีนะครับ ไม่ถึงกับหายสนิทนะครับแต่ว่าเขาก็จะเหลืองไปแบบนั้นแหละครับก็รอ ยอดใหม่เนาะให้เขา ลากเขาเดินดีได้หน่อยหาอาหารได้เยอะหน่อยนะครับ สักพักหนึ่งเขาก็จะกลับมาดีเองนะครับ อย่าลืมนะครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ช่วยได้นะครับเพราะว่าในปุ๋ยอินทรีย์มีธาตุอาหารรองเสริมนะครับและโดยเฉพาะสังกะสีกับแมกนีเซียมนะครับ สองธาตุนี้ช่วยได้ครับช่วยได้เยอะเลยครับ ช่วยให้เขาต้านทานสภาพอากาศที่แปรปรวนได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าถามผมว่า จำเป็นต้องฉีดเลยไหมต้องเป็นต้องหาอะไรมาฉีดเลยไหม ก็ ถ้าเป็นสไตล์ผมก็ไม่ฉีดละครับ ปล่อยไว้ครับไม่เป็นไรครับ ผมปลูกทุเรียนมาตอนเล็กๆเขาก็เป็นแบบนี้แหละแกนๆอย่างนี้นะครับพอเขาตั้งหลักได้แค่นั้นแหละครับ รับรอง โตเร็วครับ ให้เขาแกนๆหน่อยตอนแรกเนาะ ตอนที่ปลูกใหม่เนี่ยให้เขาสู้แดดสู้อะไรหน่อย ไม่ได้เลี้ยงเหมือนหมาพันธุ์นะครับ <laughs> เลี้ยงเหมือนหมาบ้าน โอเคครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับความรู้สั้นๆครับขอบคุณทุกท่านที่ รับฟังมาจนจบนะครับขอบคุณทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ